ที่ วันหนึ่งว่าประเอิญ เนี่ยถ้า มันผ่านความจำมันก็ไม่ลืมนะ ไป ห้าจุดไปบิณฑบาตเขา พอออกมาสุดท้ายนี่ก็มีอีตาคนหนึ่ง แกอยู่สุดท้ายนะ มาแกลูกแกก็ใส่บาตร เราก็รับบาตร ไหน บิณฑบาตได้อะไรไหมไหนขอดูบาตรแกว่า <laughs> ก็กันดีนะล่ะ แกเป็นนิสัยอย่างนั้นดูนิสัยแก มาเปิดฝาบาตรดูบาตรเอ้ยไม่ได้อะไรเลยนี่หนามีแต่ข้าวเปล่าไม่ได้กินอะไรไงวะเอารีบสูรีบว่างั้นนะให้เขาไป เอานั่นแหละเอา ปลาร้าก็เป็นปลาร้าดิบ <laughs> นี่เรียกว่าเอาหัวใจคน นิมนต์รอก่อนครับว่างั้นเราก็เลยยืนอยู่นั่นแหละ เขาก็เอาอะไรมาตำโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กเป๊กมีพริกมีอะไรตำโป๊กเป๊กเป๊กเอารีบว่างั้นนะ แกก็ไปช่วยเขาทำปุ๊บปับปุ๊บปับเลยเป็นห่อหนึ่งออกมา พอห่อเสร็จแล้วก็ มาสบาก็เห็นอยู่นั่น ปลาร้าดิบจะฉันได้ไงก็เราไม่มีฆราวาส ก็มีแต่เราองค์เดียว ปลาร้าดิบก็ฉันไม่ได้พระปรับอาบัติ ห้ามไม่ฉันเนื้อดิบปลาดิบอะไรห้ามทางพระวินัยห้ามไม่ฉันฉันแต่ของสุก นี่พอเสร็จแล้วแกก็มาใส่บาตรพอวางลงเสร็จว่า อย่างนี้ค่อยชั่วหน่อยแกว่านั่นนะ ไปฉันข้าวเปล่ามันจะกลืนลงได้ยังไงแกว่างั้นแกดีใจแก แต่ที่อาหารที่แกให้เนี่ยมันขัดต่อพระวินัยมันฉันไม่ได้ละดูอยู่ เราเอาน้ำใจต่างหาก ใส่ให้แล้วก็เราก็ไป แล้วก็เอาอันนี้ก็ออกไปวางไว้ให้ พวกให้กระจ้อนกระแต ข้าวที่มันเศษบ้างอะไรก็ไปวางไว้ตามนั้น อันนี้ก็เอาไปไว้ให้ กระจ้อนกระแตเขากิน ที่แกดีใจว่าอย่างนี้ค่อยชั่วหน่อย <laughs> ปลาร้าดิบ <laughs> เราก็ไม่ฉัน ก็เอาน้ำใจคนนี่เราก็ไม่ลืมนะ ถ้ามันไม่ลืมก็ไม่ลืมอย่างนี้นะ พระที่อยู่ในป่าในเขา เรื่องอาหารการกินอย่าไปถามเลยนะ มีน้ำซ้ำท่านยังไม่ค่อยฉันซะด้วยนะ ท่านไม่ได้ฉันทุกวันแหละ มันอดจริงๆจะตายจริงท่านก็บิณฑบาตมาฉันแล้ววันหนึ่งพออยู่ได้อยู่ไป แต่ทางความเพียรเร่งตลอด คือทางนี้เบาทางท้องเบา ทางจิตกับธรรมหนาแน่นมั่นคง ท่านเอาตรงนั้นล่ะ พวกพระกรรมฐานที่เที่ยวผู้ทรงอดทรงธรรม ท่านมักเป็นอย่างนั้นทั้งนั้นล่ะลำบากลำบน ครูบาอาจารย์ที่ได้ปรากฏชื่อลือนามให้เรากราบไหว้บูชาเราเนี่ยไม่แต่องค์สมบุกสมบันทั้งนั้นล่ะลำบากลำบนมาก พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นเป็นอันดับหนึ่ง เวลาบางว่างคุยกันไปคุยกันมาท่านก็เล่าท่านไปธรรมดาแหละ เราเป็นคนฟังนี่ ท่านไปบิณฑบาตไปทางบ้านนาหมีนายูง ท่านไปทางนี้พักก็เขานานนะอย่างนั้นแหละ คือที่สงัดดี ท่านก็ไปพักเขา เขาบอกกันว่าพระกรรมฐานท่านไม่ฉันเนื้อฉันปลาว่างั้น ท่านฉันแต่ถั่วแต่งาท่านเป็นคนเล่าเองนะ ท่านไม่ฉันเนื้อฉันปลาละ ท่านฉันแต่ถั่วแต่งาที่นี่ <coughs> เขาไม่มีถั่วมีงาเขาก็เอาแต่ข้าวเปล่าๆให้เราฉันเราก็ฉันแต่ข้าวเปล่าๆมาเรื่อยไป <laughs> จนกระทั่งเขาค่อยรู้เรื่องรู้ราวแล้วเขาก็มีอาหารนำมาใส่บ้างท่านว่าท่านเล่าเฉยนะ คือเวลามันเรื่องผ่านไปท่านก็เล่าตามเรื่องไปเฉย อันนี้ลำบากมาก <coughs> พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นลำบากที่สุด